อยากจะนับจำนวนตัวอักษรในโปรแกรม Excel ทำยังไงนะครับอ่ะมีเพื่อนๆคนไหนอยากนับตัวอักษรแบบนับทีละตัวแบบนี้ไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะผมว่าช้านะครับ ใช้สูตรนี้แล้วกันเพื่อนๆ เท่ากับขึ้นมาครับอ่ะแล้วก็พิมพ์ L E N นะครับ len นะครับ จากนั้นนะครับคลิกช่องที่เราต้องการนับจำนวนตัวอักษรนะครับอ่ะอย่างตรงนี้ก็คือช่องนี้นะครับ จากนั้นให้กด enter ได้เลยนะครับอ่ะเพียงเท่านี้มันก็จะนับจำนวนตัวอักษรให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ อยากนับทั้งหมดดึงลงมาเท่าช่องที่เราอยากนับนะครับ ก็หากเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่อยากพลาดคลิปสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับอ่ะแล้วทีนี้เรามาเช็คกันว่ามัน สิบสอง จริงหรือเปล่านะครับ หนึ่ง สองสระโอหนึ่งทอทหารสองนอหนูสามสระอีสี่ไม้เอกห้าสอเสือหกตอเต่าเจ็ดสระอาแปดรอเรือเก้าการันสิบคอควายสิบเอ็ดแล้ว สิบสอง มาจากไหนอ่ะบางคนอาจจะงงนะครับ สิบสอง ก็คือเว้นวรรคครับอ่ะแต่ว่าสูตรนี้เขาจะนับตรงเว้นวรรคด้วยนะครับอ่ะคราวนี้มาตรงแซมบ้างนะครับแซมเนี่ยสระแอหนึ่งซอโซ่สองมอม้าสามเว้นวรรคสี่วอแหวนห้าสระอีหกลอลิงเจ็ดสอเสือแปดไม้หันอากาศเก้านอนหนูสิบนะครับ ก็ตรงนะครับสระแอเนี่ยเขานับเป็นตัวเดียวนะครับ อย่าไปพิมพ์สระเอสองตัวนะครับ ระบบมันจะใช้การนับไปอีกแบบเลยนะครับอ่ะก็วิธีการนับเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ หรือจะลองอีกคนนะสระแอหนึ่งคอควายสองรอเรือสามออ่างสี่ลอลิงห้าเว้นวรรคหนึ่งเป็นหกสระแอเจ็ดดอเด็กแปดนอหนูเก้าสระเอสิบวอแหวนสิบเอ็ดออ่างสิบสองรอเรือสิบสามการันสิบสี่เห็นไหมครับ ก็สูตรนี้เนี่ยก็นับทั้งหมดในช่องเลย